เจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษเราได้มาพบกันในปาฐกถาธรรมพิเศษ เนื่องในโอกาส 105 ปีของการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นานๆทีเราจะมีโอกาสได้มาพบกันนะครับ วันนี้อยาก ตั้งใจนะครับมาเล่าเรื่องที่จะไม่ยากเกินไป และคิดว่าถ้าเราน้อมใจพิจารณากันดีๆ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ ทุกวันนี้เป็นพระอยู่นะครับ แต่ก็มีโอกาสได้พบกับญาติโยมญาติธรรมนะครับ เราจะได้เห็นความทุกข์ร่วมสมัยหลายๆแบบนะครับ เช่นเราอยาก ได้รับการดูแล เราอยากได้รับความเข้าใจ บางคนก็ทุกข์จากความเหงา นะครับ บางคนก็ มีความทุกข์สารพัดแหละ ทุกข์จากความไม่มีเพื่อน ทุกข์จาก การที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถูกเข้าใจ นะครับ ทุกข์จากการที่เรารู้สึกว่ามีใครไหมที่ปรารถนาดีแล้วก็รักเราจริงๆในโลกที่กำลังสลับซับซ้อนขึ้นทุกวัน คำถามที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือว่า เราสามารถเป็นคนคนนั้น ที่เราต้องการทั้งหมดให้กับตัวเองได้ไหม คือคนที่เป็นเพื่อนตัวเอง ไม่ทิ้งให้ตัวเอง ไม่ได้รับการดูแลคือคนที่เข้าใจตัวเองคือคนที่หวังดีกับตัวเองโดยความบริสุทธิ์ใจ คือคนที่ให้กำลังใจตัวเองได้ เราสามารถเป็นคนคนนั้นให้กับตัวเองได้ไหม เราสามารถเป็นได้ครับ ถ้าเราลองดูดีๆอะไรที่ทำให้เราไม่สามารถเป็นคนคนนั้นคือเป็นเพื่อนแท้เป็นมิตรแท้ให้กับตัวเอง เราจะพบว่าหลายๆครั้งนะครับเราก็ให้ความสนใจกับสิ่งอื่นนอกเกินกว่าตัวเอง คือเราสนใจกับเรื่องภายนอกมาก เดี๋ยวนี้ก็น่าสนใจนะ คนเราบางทีกำลังโกรธอยู่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังโกรธ ยังไม่รู้เลยว่าทีท่าของเราน่ามองหรือไม่น่ามองขนาดไหน นะครับหรือบางทีเราเสียใจอยู่ นะครับเรายังไม่รู้เลยจะก้าวพ้นออกมาจากความเสียใจได้ยังไง ปาฐกถาธรรมวันนี้เนี่ยอยากจะ มาให้เรามีวิธีการดูแลตัวเองง่ายๆ ความทุกข์เหล่านี้เชื่อว่าทุกคนเจอมันเป็นความทุกข์ที่ไม่จำเป็นครับถ้าเรามีวิธีการดูแลตัวเองเป็นเราไม่จำเป็นต้องทุกข์เรื่องพวกนี้เลย นะครับ จะค่อยๆเล่าไปนะครับให้เป็นขั้นเป็นตอนแรกสุดก่อน นะครับผมอยากจะให้เรารู้จักวิธีการเป็นเพื่อนกับตัวเอง การเป็นเพื่อนกับตัวเองเราก็ต้องไม่ทอดทิ้งตัวเองถูกไหมครับ นะ เราต้องสามารถอยู่กับตัวเองเป็นเราต้องอยู่เคียงข้างตัวเองได้พอสมควร นะครับแต่เราจะพบว่า จิตใจเราเนี่ยตัวเราเองไม่ค่อยอยู่กับตัวเราเองหรอกตัวเรามักจะอยู่กับสิ่งอื่นอยู่กับเรื่องนอกตัวอยู่อย่างสม่ำเสมอนะ เรามักจะสนใจเรื่องราวสิ่งของรอบตัวมากกว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดนะครับ บางคนก็อยู่ในวัย นะครับที่ต้องศึกษาโลกทำความเข้าใจโลกเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะส่งความสนใจออกไปภายนอก นะครับบางคนก็ต้องดูแลมีหน้าที่ดูแลผู้คนก็ต้องส่งความสนใจออกไปหาคุณพ่อคุณแม่ออกไปหาลูกนะครับบางคนก็ต้องสนใจเรื่องเรียนก็ต้องส่งความสนใจไปที่ตัวเนื้อหาบทเรียน บางคนต้องสนใจเรื่องเศรษฐกิจ ก็ต้องส่งใจออกไปเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเรื่องการแข่งขันเรื่องนวัตกรรมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมันมีสิ่งที่เราต้องสนใจ เต็มไปหมดแล้วนะครับจนบางทีเราลืมไป ว่ามีคนคนหนึ่งเหมือนกันที่ต้องการได้รับความสนใจนั่นคือตัวเราเอง นะครับ เวลาที่เราสนใจแต่เรื่องข้างนอกโดยไม่เคยมาสนใจตัวเราเอง มันก็ดูเหมือนดีนะครับบางทีมันก็ดูเหมือนเรามีความเข้าใจรู้ความเป็นไปเรื่องข้างนอกหมด แต่ปรากฏว่าเรากลับรู้จักตัวเราเองน้อยเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นบางทีสถานการณ์เนาะก็ชวนให้เราต้องส่งความสนใจออกไปข้างนอกตลอดเวลา ถ้าเรามาดูอีกข้อหนึ่งก็คือการออกแบบ กายภาพของเราตาของเราก็ส่งออกไปข้างนอก ลิ้นของเราก็รับรู้รสภายนอกได้ดีกว่าหูของเราก็ได้ยินเสียงข้างนอกระบบอวัยวะของเราเองนะ ก็ถูกออกแบบมาให้ เรียนรู้โลกข้างนอก นะครับ แทบไม่มีอวัยวะอะไรเลยของเรา ที่ย้อนกลับพลิกกลับเข้ามาดูตัวเราเอง เอาง่ายๆในขณะที่กำลังบันทึกปาฐกถาธรรมเนี่ยนะครับ ถ้าคนที่ไม่สังเกตถ้าหลวงพี่ไม่สังเกตตัวเองเนี่ยยังอาจจะไม่รู้เลยว่าตอนนี้ตัวเราเองนั่งยังไง มือเราอยู่ที่ไหนสีหน้าเราเป็นยังไง นะครับบางทีอยากจะเห็นฉากเนี้ยกลับมาดูเทปที่บันทึกบางทียังอาจจะง่ายกว่าด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอวัยวะของเราเอง ก็ส่งออกไปข้างนอกมองออกไปข้างนอก นะครับ เราต้องกลับมาดูสิ่งนี้ถึงจะเห็น เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ มันจะตำหนิติเตียนอะไรกันก็ไม่ได้ นะครับเพราะอวัยวะของเราเองก็ถูกออกแบบมาแบบนี้นะครับความรับผิดชอบของเราต่อสิ่งรอบตัวมันก็เยอะมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ควรจะเป็นเหตุผลที่เราจะใช้ อนุโลมอนุญาตให้ตัวเอง ไม่สนใจตัวเองไม่ดูแลตัวเอง ไม่รู้จักตัวเอง นะครับ เวลาที่เราไม่รู้จักตัวเอง เราไม่ได้ดูแลตัวเอง เราก็ต้องการใครสักคนที่มาทำหน้าที่นี้ นะครับเวลาใครมาทำหน้าที่นี้เขาจะเข้าใจเราจริงๆเหรอครับ เพราะว่าบางทีเรายังไม่เข้าใจตัวเองเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้น ปาฐกถาธรรมวันนี้จะค่อยๆวาง เป็นขั้นเป็นตอนนะครับให้เราสามารถกลับมาเป็นมิตรแท้กับตัวเราเองได้อย่างจริงๆนะครับหลวงพี่จะพยายามใช้เวลาวันนี้ครึ่งชั่วโมงนี้ให้ดีที่สุด นะครับ แรกสุดก่อนที่เราจะดูแลตัวเองได้เราต้องพาตัวเราเองหรือใจเราเองเนี่ยกลับมาอยู่ในที่ที่เราสามารถดูแลเขาได้ ถ้าเขาส่งใจไปกับเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ มันจะดูแลกันลำบากเนาะ เราต้องชวนเขากลับมาที่นี่ให้ได้ก่อน นะครับพาเขากลับมาที่บ้านก่อน นะครับ เวลาที่เขาส่งใจไปกับเรื่องต่างๆเราลองดูนะครับถ้าเราคิดถึงเรื่องที่ดีเรื่องที่มีความสุขจิตใจของเราเขาก็มีความสุข เวลาที่เขาอยู่กับเรื่องที่ไม่สบายใจเรื่องที่น่าทุกข์เรื่องที่น่าเสียใจเขาก็ทุกข์เขาก็เศร้าหมอง เขาอยู่กับเรื่องที่ไม่แน่ใจน่าห่วงเขาก็วิตกกังวล เพราะฉะนั้นใจไปอยู่กับอารมณ์ไหน เขาก็จะมีสภาพคล้ายๆอารมณ์นั้น ในตรงนี้เองนะครับหลวงพี่อยากมีคำ คล้ายๆเป็นคำเตือนตนก็แล้วกันนะเวลาที่ใจเราลอยไปหรือไปคลุกคลีกับอารมณ์ต่างๆเนี่ย มีวลีของฝรั่งนะที่ไม่ใช่เป็นนักบวชหรอกครับ แต่หลวงพี่คิดว่าเขามีคำที่น่าสนใจดีนะ เขาบอกว่าจิตใจเราก็เหมือนกับเต้าหู้ครับจริงๆมันก็รสจืดๆแต่ว่าไปคลุกไปหมักกับซอสรสไหน คลุกกับซีอิ๊วก็ได้เค็มไป คลุกกับซอสที่เผ็ดๆก็ได้รสเผ็ดใช่ไหมครับอย่างนี้แหละเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าใจก็เหมือนกับเต้าหู้ คลุกกับซอสประเภทไหนรสชาติประเภทไหนจิตใจ ก็เป็นรสชาติประเภทนั้น อันนี้เนี่ยถ้าเราเอาไว้ทักท้วงตัวเองฮะทำไมตอนนี้เรากำลังรู้สึกเศร้าหมองล่ะ เฮ้ยเรากำลังเอาใจไปคลุกคลีกับความรู้สึกเศร้าหมองอารมณ์เศร้าหมองเรื่องราวเศร้าหมอง นี่แหละเนาะเอาเต้าหู้ไปคลุกกับรสเศร้าหมองก็ได้รสเศร้าหมองเฮ้ยทำไมเราถึงหัวเราะร่วนเราถึงมีความสุข อ๋อก็เพราะเอาใจไปคลุกคลีกับอารมณ์ที่เป็นสุข ก็รู้สึกเป็นสุข นะครับ แน่นอน คลุกกับอารมณ์ที่เศร้าหมองหรือเรื่องที่น่าเสียใจเรื่องที่มันตัดทอนกำลังใจตัวเองเป็นเรื่องที่ไม่สมควร นะครับเพราะทำไม ใจเราก็ต้องการกำลังใจเราต้องการความรู้สึกที่ดีในการดำรงชีวิต ในการที่จะ รับมือกับความท้าทายในชีวิตต่างๆ ใจที่คลุกคลีกับเรื่องเศร้าหมองคลุกคลีกับอารมณ์ที่เป็นลบมุมมองที่เป็นลบ ความคาดหวังเกี่ยวกับอะไรลบๆมันก็ไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้ว นะครับ เราลองคิดดูเราต้องรับมือกับเรื่องท้าทายด้วยใจที่เศร้าหมอง มันไม่ใช่ต้นทุนจิตใจสภาวะจิตใจที่ดีนัก นะครับในการรับมือกับเรื่องยากๆเอ้า การรับมือกับ อารมณ์ที่ดีการรับมือกับสิ่งต่างๆด้วยอารมณ์ที่ดีเราควรเป็นอย่างนั้นไหมก็ดีกว่าเรื่องไม่ดี นะครับแต่อารมณ์ที่ดีความคาดหวังที่ดีอะไรต่างๆเนี่ย บางทีมันก็ไม่ใช่ความจริงเนาะ นะครับเรามองโลกบวกๆก็ยังดีกว่ามองลบๆแหละ แต่บางทีบวกมันก็ไม่ใช่ความจริง บางทีมันก็ทำให้เราประมาทหรือบางทีก็ทำให้เรามองโลกสวยเกินไปจนกระทั่งผิดหวังได้คำถามก็คือว่า แล้วเราจะทำให้จิตใจเป็นกลางได้ยังไง นะครับ ง่ายๆก็คือถ้าจิตใจ อยู่กับอารมณ์ที่เป็นบวกหรือเป็นลบเขาก็ได้รสชาตินั้นใช่ไหมถ้าจิตใจที่ปลีกตัวออกมาจากอารมณ์ได้เขาก็เป็นกลางๆคือไม่ได้มีรสชาติอะไร พูดกันง่ายๆ เราก็เอา เต้าหู้ ออกมาจาก ชามที่เต็มไปด้วยเครื่องปรุงรสเท่านั้นเอง นะครับแล้วเราจะทำยังไงล่ะ ที่จะเอาเต้าหู้ก้อนเนี่ยเอาจิตใจเรากลับมาออกมาจากเครื่องปรุงรส โดยหลักการเรารู้เนาะแต่พอถึงเวลาจะทำยังไงอ่ะ ก็เครื่องปรุงรสต่างๆมันดึงดูดใจซะเหลือเกิน เราก็ต้องฝึกครับฝึกตะล่อมจิตใจชวนจิตใจกลับ เข้ามาออกจากเครื่องปรุงรสกันให้ได้ สมมตินะครับใครเคยอยู่กับเด็กเนาะมีประสบการณ์บางทีเด็กๆเด็กเล็กๆเวลาเขากำของอะไรเขาจะกำแน่นมาก เร็วๆนี้นะครับของหลวงพี่เองก็ได้เจอกับ ระดับรุ่นเหลนแล้วล่ะนะอายุก็9เดือน10เดือนเท่านั้นเอง เด็กน้อยก็กำกุญแจ นะครับ เคยไหมถ้าเราจะไปพยายามยื้อกุญแจจากเด็กน้อยเนี่ย มันจะยิ่งลำบากเขาจะยิ่งกำแน่นใหญ่ นะครับแต่อย่างหนึ่งที่เป็นไปได้เราอาจจะเอาพวงกุญแจหรือตุ๊กตาอะไรตัวอะไรนิ่มๆนะครับดึงดูดความสนใจ เวลาที่เขากำลังจะคว้าตุ๊กตาหรือคว้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย นะครับหรือบางทีเอานิ้วไปวางใกล้ๆนะครับทำให้มันน่าสนใจเด็กน้อยมาคว้านิ้วเขาก็จะปล่อยกุญแจ เรื่องง่ายๆประมาณนี้เราสามารถเอามาทำกับจิตใจเราได้ก็คือชวนใจให้คลายจากอารมณ์โดยการที่ชวนใจไปทำเรื่องใหม่ นะครับ ที่ง่ายที่สุดก็คือชวนใจเรามาเนี่ยแหละนะครับให้มาสนใจลมหายใจของเรา บางทีก็สนใจเครื่องดื่มที่เรากำลังจะดื่มนี่ นะครับบางคนดื่มน้ำอุ่นบางคนดื่มน้ำเปล่าดื่มน้ำหวานน้ำผลไม้กาแฟอะไรก็ตาม ลองดูซิ ดื่มแล้วก็ลองใส่ใจสนใจรสชาติของเครื่องดื่มที่เราดื่มมากขึ้นอีกสักนิดนึง คือตะล่อมใจพอนึกออกไหมครับเหมือนกับใจเราเป็นเด็กซึ่งกำลังกำของอะไรอยู่สักชิ้นหนึ่งเราก็บอกมาชิม เครื่องดื่มอุ่นๆอันนี้กัน เนาะบางทีเรามีโอกาสไปซื้อเครื่องดื่มอะไรก็ตามที่เราชอบ ถ้าเราดื่มไปแล้วเราก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปหรืออยู่กับบทสนทนาไป บางทีทั้งๆที่เราคิดว่าเครื่องดื่มเนี่ยน่าจะรสชาติดีแต่เราไม่รู้รสชาติของเครื่องดื่มนี้เลยจนกระทั่งดื่มจนหมดแก้ว อ่ะไหนๆนะครับอะไรก็ตาม นะครับเรานั่งอยู่ที่บ้านเราเราอาจจะดูดอกไม้เราอาจจะ ทำอะไรก็ได้อะนึกออกไหมครับเพื่อดึงความสนใจออกจากอารมณ์ รวบรวมกันมาทำกิจกรรมนี้แบบเต็มร้อย นะครับเพื่อทำให้เราไม่ต้องยุ่งหากิจกรรม อะไรมากนะครับครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ต่างๆก็มักจะบอกว่าเอาลมหายใจนี่แหละเป็นประเด็น ชวนจิตใจกลับมาสนใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่ เราเคยได้ยินหายใจเข้าแล้วก็สังเกตลมหายใจเข้าสักหน่อยหายใจออกสังเกตลมหายใจออก ตรงนี้แหละครับอุบายง่ายๆมันเป็นของใกล้ตัวที่เราไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ไม่ต้องไปนั่งคิดนึกอุบายใหม่ๆนะครับเราลองทำกันตอนนี้เลยสักครู่หนึ่งนะลองค่อยๆหลับตาลง หายใจเข้าลึกสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆช้าๆ ลองทำอย่างนี้ซ้ำๆสัก 2-3 เที่ยว ลืมตานะครับถ้าเราลืมตาแล้วตอนนี้ ดูภาพที่กำลังเห็นอยู่นะไม่ต้องให้ความสนใจมากนะครับ แต่ยังลองสังเกตลมหายใจของเราต่อไปครับ เติมความสนใจลงไปที่ลมหายใจเราเพิ่มอีกสักนิดหนึ่ง รักษา ความรู้สึกตัวรักษาการสังเกตตรงนี้เอาไว้นะครับไม่ต้องพยายามจนมากเกินไป ดูดีๆนะครับ เราไม่ต้องทิ้งโลกยังสามารถอยู่กับปาฐกถาธรรมอันนี้ได้ ในขณะที่เราก็ไม่ทิ้งตัวเองเราก็ไม่จำเป็นต้องทอดทิ้งตัวเอง เพราะฉะนั้นการเป็นมิตรแท้ที่ดีการที่เราต้องการใครสักคนที่อยู่เคียงข้างเรา คนที่เข้าใจเราคนที่พร้อมจะดูแลเราขั้นตอนแรกก็คืออย่าทอดทิ้งตัวเอง นะครับพาใจตัวเองกลับมาที่นี่ นะครับชวนจิตใจเราลองสังเกตใส่ใจ กับลมหายใจของเราก็ได้นะครับถ้าเรากำลังจะเดินอยู่ถ้าเราอยู่ในอิริยาบถเดิน นะครับก็สังเกตเวลาเท้าเรากระทบพื้น นะครับถ้าเรากำลังทำงานบ้าน นะครับก็อย่า ปล่อยใจไปกับเรื่องอื่นก็อยู่กับการงานที่ทำ นะครับถ้าเรากำลังทำอะไรอยู่ก็อยู่กับสิ่งนั้น นะครับ ถ้าเรากำลังกินข้าวถ้าเรากำลังเข้าห้องน้ำ นะครับหรือบางทีอยู่บนเตียงเราอยู่กับลมหายใจอยู่กับตัวเองอยู่กับท้องที่พอง เวลาเราหายใจเข้าอยู่กับท้องที่ยุบสังเกตเวลาเราหายใจออกอันนี้เราเรียกว่าฝึกเป็นคนไม่ทอดทิ้งตัวเอง ไม่ยากเนาะ บางทีแล้วเวลาที่ เราขึ้นต้นแล้วดูเหมือนมานั่งสมาธิมาเดินจงกรมกัน บางทีสิ่งที่ขาดไปก็คือเราไม่เข้าใจว่าเราจะทำสิ่งนี้ไปทำไม แต่ถ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้คือการ พาใจกลับมาที่กาย นะครับ เป็นการที่เราไม่ทอดทิ้งตัวเองเราตะล่อมให้ใจเนี่ยกลับมาหากายเรามันเป็นการจัดระเบียบชีวิต ให้ทั้งหมดเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่กระจัดกระจายนะครับจะทำเล็กทำน้อยก็ได้ทำมากก็ได้มีโอกาส1นาทีก็ทำ1นาทีมีโอกาส5นาทีก็ทำ5นาทีลืมตาแล้ว เราก็ยังระลึกรู้ตัวอยู่บ่อยๆเป็นของที่ดีมีประโยชน์มากเลย นะครับเพราะฉะนั้น ข้อที่1นะครับถ้าเราจะมีกระดาษแถวๆมือจะจดไว้ เป็น keyword ให้กับตัวเองก็ได้ครับ พา ใจกลับมาที่บ้าน แห่งกายนะครับอันนี้เราเรียกว่าไม่ทอดทิ้งตัวเอง นะครับพาใจออกมาจากอารมณ์ต่างๆ นะครับอย่าปล่อยเต้าหู้ลงไปคลุกกับชามซอสนะครับเท่านี้เองจิตใจเราก็จะโล่งสบาย พ้นจากอำนาจรสชาติต่างๆของซอส อันนี้เป็นเทคนิคแรกนะครับในการที่เราไม่ต้องไปทุกข์กับเรื่องที่ไม่จำเป็น ถ้าเราดูความคิดใครเป็นคนคิดเนาะ มันก็มีความคิดมาเอง เราไม่จำเป็นต้องไปใช้เวลากับความคิดที่ดีความคิดที่ไม่ดีจนมากเกินไป กลับมา ที่ร่างกายเรากลับมาที่ฐานของชีวิต อันที่สองครับ ถ้าเราอยากจะเป็นเพื่อนใจที่ดีนะเป็นเพื่อนกับชีวิตตัวเองที่ดีเป็นเพื่อนกับตัวเองที่ดีหลวงพี่มีคำถามครับ เราชอบเพื่อนแบบไหนเนาะ เพื่อนที่ตามใจเราไม่ห้ามปรามเราเลยหรือเปล่า เพื่อนที่แบบให้ท้ายเราแม้กระทั่งเราอาจจะทำเรื่องไม่ดี เราแน่ใจจริงๆเหรอว่าเพื่อนคนนั้นเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด มันอาจจะดูเหมือนสบายใจดีเนาะก็ไม่มีใครมาขัดคอเราเราอยากจะทำเรื่องอะไรไม่ดีก็ทำได้ แต่ นั่นใช่เพื่อนที่ดีจริงๆหรือเปล่า นะครับ หรือ ถ้า เราอยากได้เพื่อนที่ถ้าเราจะทำเรื่องดีๆเนี่ยเราอยากได้เพื่อนที่ให้กำลังใจเราเปล่า นะครับหรือบอกกับเราว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก คุณไม่มีวันทำสำเร็จ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเองได้ ด้วยข้อที่สอง ก็คือรู้ครับ ว่าอะไรไม่ดีเราต้องห้ามปรามตัวเองไม่ทำห้ามปรามตัวเองไม่พูด รู้จักยับยั้งชั่งใจไม่คิดอย่างนั้น แล้วอะไรที่ดี เราต้องส่งเสริมตัวเองชวนตัวเองให้อดทน ชวนตัวเองให้ได้ลองริเริ่มทำสิ่งนั้นดู ชวนตัวเองให้ ทู่ซี้ทำต่อไปให้ได้ จนกระทั่งสำเร็จจนกระทั่งลุล่วง นะครับ ฝึกให้ตัวเองทำแบบนี้บ่อยๆจนเป็นนิสัย เพราะฉะนั้นเพื่อนที่ดี หน้าที่ของเพื่อนที่ดีอันดับสองก็คือ เป็นเพื่อนยั้งทำยั้งคิดนะฮะอันนี้ไม่ดีไม่ทำอันนี้ดีให้กำลังใจกัน นะครับเป็นเพื่อนที่ประคับประคองชวนให้เราทำดีให้สำเร็จ อันนี้ถึงเรียกว่าเพื่อนที่ดี เอาตกลงเพื่อนที่ตามใจเราไม่ดีเหรอครับไม่ค่อยเนาะในระยะสั้นๆก็ดูเหมือนถูกใจเราดีให้ท้ายเราดี แต่ในระยะยาวเนี่ยเขารับผิดชอบอะไรเราบ้าง ในขณะที่เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีบ่อยๆมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันกลายไปเป็นนิสัยนะคนที่ถ้าเราปล่อยตัวเองอย่างนั้นไปเรื่อยๆ เราก็จะมีอย่างนั้นเป็นอุปนิสัยใจคอเป็นธรรมชาติคือไม่ต้องพยายามเราก็จะเผลอคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีได้ง่าย แต่ถ้าเราฝึกตัวเองใหม่ๆนะครับ อย่างนี้ไม่พูดอย่างนี้ไม่คิดอย่างนี้ไม่ทำ นะในที่สุดแล้วเนี่ย เราจะมีเพื่อนที่ปามเราเพื่อนที่ปรารถนาดีกับเราจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น หลวงพี่เชื่อว่าเราส่วนมากรู้ควรรู้ไม่ควรรู้ดีรู้ไม่ดีแต่ความยับยั้งชั่งใจของเราเนี่ยมันยังไม่ค่อยสักเท่าไหร่ นะครับเราต้องเป็นตรงนั้นให้ได้เรารู้ว่าเราปามตัวเองวันนี้เพราะมันจะดีกับเราในเวลานี้ดีกับเราในเวลาหน้าแล้วมันก็ดีกับผู้อื่นด้วย เราต้องให้กำลังใจตัวเองตรงนี้ให้ได้ ชัดเจนไหมครับดีกับตัวเองในวันนี้ นะครับดีกับคนอื่นด้วยและดีกับเราในวันหน้า ลองคิดดูสิครับสมมตินะอยู่ในสถานการณ์ที่มีบางคนทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจ นะ เราอาจจะมีแรงจูงใจที่จะเถียงมีแรงจูงใจที่จะโต้ตอบแต่มันได้อะไร อันแรกเนี่ย เราแย่แล้วเรากลายเป็นอนุญาตให้ใจเราถือสาคำพูดที่ไม่ได้เรื่องถูกไหมฮะ อนุญาตให้หัวสมองเราคิดคำที่น่าจะ ตอบโต้ไป แล้วมันเกิดผลอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีแล้วหัวเราก็ไม่ดีใจเราก็ไม่ดีนะฝึกให้อนุญาตให้เราใช้คำพูดที่จะทำให้คนเสียใจ นะเรายังไม่ชอบเลยเวลาที่เขาทำกับเราแบบนั้นนะครับ เราจะทำแบบนั้นกับคนอื่นกลับไปทำไมนะหรือทำไม่ดี หรือเอาเรื่องไม่ดีของเขาไปโพธนาอะไรต่างๆมันไม่ได้ทำให้เราเป็นคนดีขึ้น นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้ควรรู้ไม่ควรแล้วเราต้องยับยั้งชั่งใจให้ได้เราต้องเป็นคนกำหนด ว่าเราอยากให้ชีวิตของเราคนนี้เขามีบุคลิกจิตใจ มีนิสัยใจคอแบบไหน นะครับมีพฤติกรรมยังไงเราต้องค่อยๆฝึกเขา เพราะคำพูดหรือพฤติกรรมที่ไม่ดีอย่างหนึ่งเนี่ยใจเราจะเสียนิสัยซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องที่ ส่วนตัวนะครับถือว่าเสียหายมากๆเลย นะครับกระทำไม่ดีเขาก็กลายเป็น อะไรไม่ค่อยดีไปทำให้คนอื่นเสียหายเขาก็คนอื่นก็เดือดร้อน คนอื่นเดือดร้อน ถ้าเขาไม่มีความยับยั้งชั่งใจมีความถือโทษอีกหน่อยเขาก็ทำให้เรา เสียใจบ้างเพราะฉะนั้น การกระทำอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันไม่ดีต่อหัวใจไม่ดีต่อพฤติกรรมไม่ดีกับคนอื่น เป็นกรรมที่ไม่ดีแล้วก็ส่งผลที่ไม่ดีมันไม่ดีอะไรสักอย่างเลยนะครับถ้าเราแม่นยำเรื่องพวกนี้แล้ว ให้เราเป็นคนหนักแน่น นะครับในการทำแต่ความดีหนักแน่นเป็นผู้ไม่ตอบโต้ นะครับ คำว่าไม่ตอบโต้แปลว่าเราต้องเป็นทำตัวเป็นพระอิฐพระปูนเลยเปล่าครับ ไม่ใช่ เราทำได้ดีกว่านั้นเยอะเช่นเรารู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควร นะครับเราจะไม่ทำแบบนั้น เข้าใจว่าคนที่คิดไม่ดีพูดไม่ดี ทำไม่ดีเขาต้องมีความอะไรสักอย่างที่ไม่ดีอยู่ในจิตใจนะเรามีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นแล้วเราก็ระมัดระวังตัวที่จะไม่ทำตาม แล้วก็ป้องกันตัวดูแลตัวเองไปตามเนื้อผ้า นะโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเกินกว่าเหตุ ถ้าเราค่อยๆฝึกอย่างนี้นะครับ เอาแค่2อย่างนี้ก็พอนะ อย่าทิ้งตัวเอง เป็นพี่เลี้ยงเป็นเพื่อนใจตัวเองที่ดี นะครับปรารถนาดีกับตัวเองแม้กระทั่งสิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่จิตใจเราอาจจะไม่ชอบแต่ดีเราต้องชวน ให้เขาทำให้สำเร็จถ้าไม่ดีเราต้องยับยั้งจิตใจเอาให้อยู่ อย่างนี้สินะครับ เราถึงจะเรียกว่า เรามีสติ มีปัญญา เป็นเพื่อนแท้กับตัวเอง แบบนี้นะถ้าเราค่อยๆทำไปนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ค่อยๆทำไปนะ โจทย์ที่หลวงพี่ขึ้นต้นไว้ตอนแรก มันเหงาเราจะไม่เหงาครับเพราะเรามีตัวเองเป็นเพื่อน เราอยากได้คนที่ปรารถนาดีกับเราด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ต้องไปหาคนอื่นหรอก เราเป็นคนนั้นให้กับตัวเองได้ อยากได้คนที่เข้าใจเราจริงๆก็ต้องทำความเข้าใจตัวเอง รู้เราคิดอย่างนั้นเพราะอะไร แล้วมันจำเป็นไหมที่จะต้องคิดอย่างนั้น เราคิดอย่างอื่นได้ไหม นะครับอันนี้คือกระบวนการทำความเข้าใจตัวเองสำรวจตัวเองค่อยๆทำไปนะครับมันเป็นทักษะในการเป็นมิตรแท้กับตนเอง ไม่จำเป็นที่เราต้องไปเรียกเขาว่าสมถะวิปัสสนาหรืออะไรก็ตามหรืออะไรฮิริโอตปะ ขันติวิริยะอะไรไม่จำเป็น ขอให้เราแค่ หนึ่ง รู้จักพาตัวเองกลับมาพาใจกลับมาสู่ชีวิต นะครับ รู้จักสำรวจชีวิตจิตใจตัวเอง นะครับรู้จักห้ามปราม รู้จักให้กำลังใจ รู้จักส่งเสริมสนับสนุน นะครับ เราจะเป็นคนที่มีความสุข เราจะเป็นคน ที่พระพุทธเจ้าเรียกว่ามีตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะ หวังว่า ปาฐกถาธรรม ในวันนี้นะครับเป็นธรรมะที่ไม่ธรรมะธรรมโมจนเกินไปนะครับหวังว่าจะพอนำไปประยุกต์ได้ ก็ขอบคุณสำหรับโอกาสนะครับหลวงพี่ทราบว่าเดี๋ยวนี้เวลาครึ่งชั่วโมงของแต่ละคนมีค่าเหลือเกิน นะครับหวังว่า ปาฐกถาธรรมแง่คิดข้อแบ่งปันเล็กๆน้อยๆเนี่ย จะเป็นจุดเริ่มต้น ให้กับคนที่มีความปรารถนาดีกับตนเอง ได้รู้วิธีดูแลตัวเองมีตัวเองเป็นเพื่อน นะครับ เจริญพรครับ